สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังโมเบลวันนี้ก็มาถึงนะครับแม่แม่ถึงน้องกรุงศรีแม่ส้มนะครับแม่ส้มไปก่อนแล้วนะครับแม่แม่เราแวะปั๊ม พีทีนะครับแม่แม่ เติมนะครับรดน้ำโมเบลให้น้ำให้โมเบลทานน้ำ ให้โมเบลทานน้ำปั๊มนะครับแม่แม่ตอนนี้พนักงานปั๊มกำลังต่อสายให้โมเบล เปิดปั๊มนะครับแม่แม่ปั๊มน้ำมัน อีกยาวไกลนะครับหนทางอีกยาวไกลนะครับแม่แม่
ลงมานี่แล้วล่ะ น้ำสิบ่ไหล บอนบอนขึ้นไปเอาน้ำไปสร้างกินหน่อย เอ้า
อ่ะ น้ำยังไม่มานะครับแม่แม่
ไปไป
บอ
แล้วไปเลย ไปดีได้
บอ น้ำว่านไหลอยู่ น้ำ
ไหลบ่
ตอนนี้น้ำสู้ชีวิตแล้วนะครับแม่แม่ น้ำก็บ่ไหล
แต่มันเย็นๆไปเลย
ครับกดน้ำให้โมเบล ผ่อนคลายให้โมเบล
กินสองมือ อยากเมื่อไหร่ถือไปเปียกรถ
เออ
เปียกพยามัน ข้างหลังมันหุดข้างหลัง
หดหลังอย่างเดียวมันไหลลงน่ะได้ เออ
มีแรงมีแรงนะครับ เดินทางต่อได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะแม่แม่ตอนนี้กำลังถึงน้อง ปั๊มพิธีน้องกรุงศรี
เออ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไหวเด้อ
ฉีดตูดโอ้ยขี้เยอะเลยนะครับ
เย็นเจี๊ยบ ที่ลงไปหาบอล เย็นเจี๊ยบที่พักที่อาศัย มีแห้งแล้ว
โอ้ย ไม่แห้งแล้วครับแม่แม่ไม่แห้งแล้วนะครับจะได้เดินทางต่อ ครับ <laughs> อัน
คนไม่จับ
จับถึงบอมันอยู่ไกลโพด
นี่เจ้าไตขึ้นมาในขางรถนี่
มันก็จะถอยหลังตุ่ม
ไตขึ้นมาในขางรถนี่
เปียกแล้วแล้วซ้ำนี่ละเจ้าน้อยก็ฮอดบ้านดอก
จ้า ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลูกหลานก็จะเดินทาง ต่อนะครับ นี่แม่แม่ ทีมงานเราเริ่มสวอยกันแล้ว
เหนื่อยมากครับ
<laughs> ไกลนะครับแม่แม่ง่วงนอนแล้วทีมงาน
ยิงยาวเลย
ยิงยาวเลยรอบนี้
ไป
ไปครับ ทีมงานเราสู้ต่อ
ใส่ผมทุกคนบ่ล่ะ
หมด
นี่ฮะบอลรับอีกแล้ว
อีบอลนี่ บอลมานะมูบ่
ทีมมึงไงนั่นละ
นี่ กูได้ยินแต่ว่าอีหยังอยู่ซั่น
<laughs> หาวนอนแล้วโมเบลก็หาวนอนแล้วนะครับแม่แม่